ชาวเน็ตไม่ทนถล่มไอจีกติกผู้จัดการแตงโม จากกรณีของแตงโม นิดาที่ได้รับแจ้งว่าพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลาสี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จนกระทั่งวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมค้นหาแต่ยังไร้วี่แวว แต่เหตุการณ์นี้ชาวเน็ตหลายคนต่างสงสัยกันในหลายเรื่อง จากที่พี่ชายของแตงโมเผยว่าตอนนี้เพื่อนๆที่ไปด้วยและผู้จัดการของแตงโมยังไม่มีการติดต่อมางานนี้ทำเอาชาวเน็ตที่ติดตามข่าวแห่เข้าไปทวงถามหาความจริงจากผู้จัดการในอินสตาแกรมของกติกที่บอกกันว่าผู้จัดการไม่โพสต์อะไรเกี่ยวกับแตงโมเลย ออกมาพูดหน่อย หายไปไหน สงสารคนรอคือแม่แตงโม พี่อยู่บนเรือด้วยกันกับแตงโมหรือเปล่าคะ พี่แตงโมไปกินข้าวกับใคร หรือพอทราบข่าวแล้วออกมาให้สัมภาษณ์เถอะค่ะ จะได้ตามเพื่อนๆที่ไปด้วยกันมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ทำไมคุณเงียบมาก ไม่ออกมาให้ความกระจ่างเลย สงสารคุณแม่น้องโมมาก ถ้าเป็นเรานะ เราจะรอเพื่อนที่ท่าน้ำจนเช้า อย่าเงียบแบบนี้สิครับ ใจคอไม่ดีเลย ออกมาให้ข้อมูลบ้างสิ บริสุทธิ์แต่ออกมาพูดค่ะ กลัวทำไม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม